เชื่อได้ว่าเมื่อพูดถึงขั้วโลกเหนือกันเนี่ยหลายๆคนนะครับก็คงจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงจุดนี้มากเพราะแบบนอกจากน้ำแข็งขาวๆกับหมีขั้วโลกแล้วเนี่ยมันก็คงจะไม่มีอะไรที่แบบดูน่าสนใจเลยนะครับผม หากแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้เองเนี่ยเพื่อนๆทราบกันหรือเปล่าครับว่ามันก็ได้มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆหลายอย่างได้เกิดขึ้นณที่นั่นเลยอย่างเช่นว่าทางรัสเซียเนี่ยเขาจะมีการนำเอาเรือดำน้ำของพวกเขานะครับ มาปักธงยังข้างใต้ขั้วโลกเหนือครับเพื่อเคลมว่าไอ้ดินแดนใต้ทะเลตรงส่วนนี้เนี่ยมันเป็นของรัสเซียครับหรืออเมริกาเนี่ยก็พยายามที่จะซื้อไอ้ตรงบริเวณประเทศกรีนแลนด์ที่มันได้อยู่แบบตรงเหนือเหนือสุดของโลกเนี่ยให้มันมาเป็นของเขาเองนะครับเพราะเหมือนกับอเมริกาเนี่ยกำลังกลัวอะไรบางอย่างจากจีนอยู่ครับจนกระทั่งทำให้เราสงสัยกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมอยู่ๆไอ้ดินแดนตรงขั้วโลกเหนือเนี่ยมันถึงได้ฮอตฮิตกันขึ้นมาเสียขนาดนั้นนะครับผมที่ถ้าหากเพื่อนๆสงสัยแล้วก็เพื่อนๆก็มาถูกที่แล้วครับเพราะว่ารายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราจะนำเรื่องราวความ dark ๆเหล่านั้นนะครับมาแจกแจงกันให้กระจ่างกันเองที่ถ้าหากใครเป็นคนชอบเรื่องราว dark ๆหรือว่าจังไรอะไรจากรอบโลกแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยล่ะเพราะว่าช่องของเรานะครับจะมาเล่าให้ฟังกันแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มเลยเด้อโดยเพื่อจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจเรื่องทั้งหมดนี่นะครับมันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่แอดจะไม่อธิบายลักษณะทางภูมิศาสตร์ของประเทศกรีนแลนด์กันก่อนนะครับผมก็คือไอประเทศกรีนแลนด์เนี่ยมันจะมีพิกัดอยู่ตรงบริเวณมหาสมุทรอาร์กติกหรือว่าเกือบเกือบติดกับขั้วโลกเหนือเลยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยถ้าหากไม่นับออสเตรเลียซึ่งเขาถือว่าเป็นทวีปนะครับผมกรีนแลนด์เนี่ยก็จะนับว่ามันใหญ่แบบถ้าจะเอาประเทศไทยมาเทียบก็ประมาณ เกือบเกือบ5เท่าของประเทศไทยมารวมตัวกันนะครับ เราก็ลองนึกดูกันเอาเองแล้วกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับหากแต่ว่า กลับกันกับขนาดประเทศที่ใหญ่ยักษ์ของมันนะครับนั่นก็คือจำนวนประชากรของกรีนแลนด์นั่นเองที่ก็มีอยู่ได้แบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากเลยนะครับผมคือประมาณ 56,000 57,000 คนเท่านั้นเองอ่ะคือน้อยมากกว่าจังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุดของประเทศไทยที่มีอยู่หลักเกือบ 200,000 อีกนะครับผมที่สาเหตุซึ่งมีคนน้อยในกรีนแลนด์นะครับเอาจริงๆเราก็ไม่น่าจะเดาได้ยากนะนั่นก็เพราะว่าเนื้อที่ส่วนใหญ่ของกรีนแลนด์นะครับมันจะอยู่เหนือสุดของขั้วโลกไงมันก็เลยได้ทำให้ประเทศกรีนแลนด์เนี่ยได้รับแสงแดดน้อยกว่าทุกประเทศอื่นๆทั่วโลกเลยนะครับผมนอกจากนั้นเองพอมันได้รับแสงแดดน้อยเสียใช่ไหมพื้นดินบนประเทศเนี่ยมันก็แข็งกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับผมคือบางทีเนี่ยมันก็หนาแบบเป็นตึก2ชั้น3ชั้นเลยนะดังนั้นเองเราก็ไม่น่าจะแปลกใจนะครับว่าทำไมมันถึงไม่มีคนไปอยู่ แต่ถึงแม้ว่าพอจะไปอยู่แล้วเนี่ยประชากรส่วนใหญ่ที่อยู่บนประเทศนี้นะครับมันก็จะกระจุกตัวอยู่แค่ทางตอนใต้ๆของประเทศกรีนแลนด์เท่านั้นเองอ่ะคือถ้าใครไปมองแผนที่นะมันจะเป็นติ่งหนึ่งที่อยู่ติดๆกับแคนาดานะครับนั่นแหละเขาก็อยู่กระจุกกันตรงนั้นเลยเพราะเหมือนกับว่าไอ้ตรงนั้นนะครับมันจะมีกระแสน้ำอุ่นที่ได้ไหลผ่านจากเม็กซิโกไหลขึ้นมานะครับทำให้อุณหภูมิในหน้าหนาวของตรงนั้นเนี่ยมันแบบอุ่นเหลือเชื่อนะครับคือมันอุ่นอยู่ที่-9 องศาเท่านั้นเองคืออันนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งเอามุมมองคนไทยไปตัดสินนะโอ้โห-9 องศานี่มันหนาวกว่าตู้เย็นผมเองนะพี่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอากาศที่อุ่นมากแล้วของประเทศเขานะครับผมเพราะว่าไออากาศหนาวส่วนอื่นของประเทศเนี่ยมันหนาวไปถึง-60 -70 องศาเซลเซียสกันได้เลยนะคือหนาวแบบเยี่ยวออกมาทีนี้เยี่ยวแข็งติดหอรออำกันเลยทีเดียวนะครับผม นั่นแหละครับ มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยใช่ไหมครับถ้าหากจะบอกว่าในประวัติศาสตร์หลากหลายพันปีของมนุษย์เราเนี่ยไอ้ดินแดนน้ำแข็งตรงนั้นนะครับมันก็แทบจะไม่มีมนุษย์คนไหนไปแตะต้องเลยนะครับคือมันไม่ค่อยจะมีใครให้ความสนใจว่างั้นเถอะจะมีก็แต่พวกชาวเผ่าท้องถิ่นที่เป็นพวกเอสกิโมมนุษย์หิมะหรือว่าทางประเทศเดนมาร์กละมั้งครับเพราะว่าเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับเดนมาร์กเนี่ยก็เหมือนกับจะมีการไปยึดเอาเกาะกรีนแลนด์นะครับให้มาเป็นอาณานิคมของเขาเองครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ากรีนแลนด์นะครับก็ยังเป็นกึ่งกึ่งอาณานิคมของเดนมาร์กอยู่นะคือถึงแม้ว่ากรีนแลนด์เนี่ยเขาจะมีรัฐบาลมีนายกอะไรได้ปกครองตัวเองกันแล้วนะครับแต่ทว่าถ้าเป็นเรื่องราวของนโยบายทางการต่างประเทศอะไรเนี่ยเดนมาร์กก็จะยังเป็นคนที่คุมกรีนแลนด์อยู่นะครับเนื่องจากว่าเดนมาร์กก็ทำตัวเป็นป๋าเป้ให้กับกรีนแลนด์นะคือมีการเอางบเอาเงินอะไรไปช่วยสนับสนุนเขาไปหรือจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่กรีนแลนด์ได้รับความสนใจมาก่อนหน้านี้มากเลยนั่นก็คือเมื่อยุคปลายสงครามโลกครั้งที่2หรือว่าช่วงของสงครามเย็นนั่นเองนะครับด้วยเหตุที่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันมีดินแดน2ชาติยักษ์ใหญ่นะครับก็คือสหรัฐกับโซเวียตเนี่ยแหละที่ก็แบบไม่ถูกกันมาตั้งแต่สมัยปลายสงครามโลกแล้วล่ะครับผมไอ้สองชาตินี้เนี่ยมันก็กลัวไงว่าแต่ละชาติเนี่ยมันจะบุกเข้ามาหากันนะครับผมซึ่งไอ้วิธีการส่วนใหญ่ที่รัสเซียหรือสหรัฐจะบุกกันเนี่ยถ้ามุมมองของคนส่วนใหญ่เขาก็จะมองแบบไปบุกกันทางตะวันตกหรือตะวันออกใช่ไหมเพราะแผนที่มันกางมาก็เป็นแผ่นแบนๆแต่ถ้าหากเรามองโลกเราแบบกลมๆนะครับสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยมันก็ยังสามารถจะเชื่อมกันได้ผ่านทางขั้วโลกเหนือด้วยนะครับผมซึ่งถ้าหากโซเวียตคิดจะบุกขยายอำนาจเข้ามาทางตอนเหนือเข้ามายังแคนาดาเนี่ยอเมริกาก็อาจจะลำบากได้นะครับผมดังนั้นเองล่ะอเมริกาในตอนนั้นนะครับเขาก็เลยมีความตื่นกลัวอยู่หลากหลายอย่างเลยว่าไอ้บริเวณขั้วโลกเหนือหรือว่าตรงประเทศกรีนแลนด์เนี่ยเดี๋ยวโซเวียตมันจะบุกเข้ามานะครับอเมริกาก็เลยได้มาแบบขอซื้อพื้นที่จากทางเดนมาร์กซึ่งก็เป็นแบบกึ่งกึ่งเจ้าอาณานิคมของกรีนแลนด์อย่างที่บอกใช่ไหม ที่เมื่อได้เนื้อที่มาเสร็จนะครับ อเมริกาเนี่ยก็มีการไปจัดตั้งฐานทัพนำเอาทหารอุปกรณ์การรบต่างๆ ไปติดตั้ง ตั้งแต่ขีปนาวุธหนักๆ เรือดำน้ำเรือบินเรือประจันบานอะไรเนี่ยอเมริกามีหมดเลยนะครับผม และนอกจากนั้นเองอเมริกาเนี่ยก็ยังมีการมาตั้งสถานกงสุลอเมริกาอยู่ยังกรีนแลนด์แห่งนี้ด้วยครับ และหนึ่งในโปรเจกต์อันใหญ่บึ้มเลยที่อเมริกาได้เคยทำไว้ในท้องที่นี้นะครับ ก็คืออเมริกาเนี่ยได้มีการนำเอาจานดาวเทียมที่มันเป็นเหมือนกับจานอันใหญ่ๆเลยอะไปติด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 อยู่เรียงกันตั้งแต่阿拉สกายันมาถึงกรีนแลนด์ให้เป็นแบบเหมือนกับกำแพงเมืองจีนเลยนะครับผมที่ไอ้หน้าที่กำแพงเหล่านี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นเรดาร์นะครับดักจับสัญญาณหมดเลยว่าไอ้โซเวียตเนี่ยมันจะบุกเข้ามาทางไหนทางตอนเหนือนะครับผมอเมริกาเนี่ยก็จะได้เรียกไพร่พลเข้ามาทัน แล้วตอนนั้นเองแหละมันก็เหมือนกับว่าจะมีดีลลับๆระหว่างรัฐบาลอเมริกากับเดนมาร์กอยู่ด้วยนะ ที่เขาบอกว่าจะให้ทางเดนมาร์กเนี่ยได้หาทางขับไล่พวกเอสกิโมซึ่งเป็นแบบชาวน้ำแข็งท้องถิ่นออกไปนะจากตรงนั้นเพื่อที่ว่าอเมริกาเนี่ยจะได้ไปสร้างสนามบินรบตรงนั้น ให้มันได้อยู่ใกล้กับรัสเซียมากที่สุด เพื่อใช้เอาไปแบบสอดส่องไป spy กับโซเวียตนะครับผม นอกจากนั้นเองมันก็ยังได้มีข่าวลือด้วยว่าเหมือนกับไอ้ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันจะมีการที่อเมริกาเขานำเอาอาวุธนิวเคลียร์ไปติดตั้งด้วยนะครับ นั่นแหละครับ อเมริกาก็เลยพยายามจะขับไล่ไอ้พวกเอสกิโมอะไรที่ตรงนั้น ให้มันออกไปนะครับ คือแบบเอาอีกแล้วเหรออเมริกาทำตัวเป็นตำรวจโลกแต่เบื้องหลังนี่ก็มีเรื่อง dark ๆแอบแฝงอยู่เพียบเลยนะครับ เหมือนกับตอนที่พวกเขาเนี่ยได้ไปแย่งพื้นที่อเมริกามาจากอินเดียนแดงกันเลยทีเดียว หากแต่ว่าหลังจากที่อเมริกาได้เตรียมรบอะไรตรงนั้นหมดจนเพียบพร้อมแล้วนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันก็ต้องมาจบลงก่อนครับ เนื่องจากว่าโลกเราในตอนนั้นเนี่ยมันมีสถานการณ์ที่เรียกว่าการล่มลงของสหภาพโซเวียตครับ หรือว่าศัตรูตัวฉกาจของสหรัฐอเมริกาในยุคนั้นนั่นเอง ที่หลังจากพอโซเวียตได้ล่มลงเสร็จใช่ไหมอเมริกาก็มองว่าโลกเราได้สงบสุขแล้วทุกอย่างโอเคแล้วแล้วเราจะเอาไอ้ดินแดนกากๆตรงที่มันมีน้ำแข็งในกรีนแลนด์เอาไว้ทำไมล่ะ อเมริกาในตอนนั้นนะครับ ก็เลยเหมือนกับจะมีการขายเนื้อที่ในตรงนั้นน่ะ ให้กับประเทศเดนมาร์กคืนให้หมดเลยครับ ในราคาที่แบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินยิ่งกว่าขี้หมานะครับผมคืออันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะว่าอเมริกาเขาได้มีการขายไอ้ดินแดนตรงที่อเมริกาได้แบบสร้างฐานทัพอะไรแล้วนะกลับไปให้กับประเทศเดนมาร์กในราคาเพียงประมาณ 1 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าแค่ 30 กว่าบาทไทยเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันว่าราคามันน้อยขนาดไหนนะครับผม นั่นแหละ และหลังจากนั้นมานะครับไอเนื้อที่บริเวณกรีนแลนด์กับขั้วโลกเนี่ย มันก็เหมือนจะกลับเข้ามาสู่ความสงบสุขคือไม่ใช่สงบสุขอะไม่มีใครไปสนใจตรงนั้นเลยมาเป็นกว่าหลายสิบปีนะครับผม จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เอง มันก็เหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างได้ผิดปกติเกิดขึ้นกับที่นี่นะครับ อย่างเช่นว่าอเมริกาเนี่ยก็เริ่มมีการฝึกพลทหารให้คุ้นเคยกับการเข้าไปรบในเขตนี้มาก หรืออเมริกาเนี่ยก็มีทั้งการทุ่มทุนซื้อทุ่มทุนสร้างเรือตัดน้ำแข็งให้ได้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่าพวกเขาเนี่ยจะเอาเรือเหล่านี้ไปเร่งสำรวจตรงบริเวณที่เรียกว่าขั้วโลกเหนือนั่นเองนะครับผม ส่วนอีกฟากหนึ่งที่เป็นประเทศรัสเซียเองนะครับเขาก็มีฐานทัพอยู่หลากหลายแห่งเหมือนกัน ที่ก็ได้ตั้งโดยมีการหันหน้าไปทางขั้วโลกเหนือกันหมดเลยครับ นอกจากนั้นเองรัสเซียเนี่ยก็ยังมีการมาเคลมว่าเนื้อที่ตรงทะเลบริเวณขั้วโลกเหนือตรงเขตประเทศรัสเซียไปถึงจุดกึ่งกลางขั้วโลกเหนือเนี่ยมันเป็นของเขานะครับผมคืออันนี้รัสเซียได้เคลมขนาดที่ว่ามีการเอาธงของเขาอะ ไปปักยังใต้สมุทรเลยนะครับผมคือถ้าเป็นหมาเนี่ยก็คือเอาเยี่ยวมารดเอาไว้แล้วนะบอกว่าที่นั่นเป็นของครูนะครับผม ไม่พอครับประเทศอย่างแคนาดาที่เป็นประเทศซึ่งตั้งติดอยู่กับขั้วโลกเหนือเนี่ยก็มีการเคลมพื้นที่อยู่หลายส่วนเหมือนกันที่จะมีเรือมาแล่นผ่านแคนาดานะครับว่าเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของแคนาดาแต่เท่านั้นมันก็ยังไม่พอนะครับเพราะในตอนนั้นเองมันก็มีหนึ่งในประเทศมหาอำนาจที่เขาไม่ได้มีแบบอาณาเขตอะไรติดกับขั้วโลกเหนือเลยนะครับก็อยากจะเข้ามามีอิทธิพลในขั้วโลกเหนือเช่นกันซึ่งนั่นก็คือพี่จีนนั่นเองครับผมที่ในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับจีนจะมีการร่วมมือกับรัสเซียนะครับแล้วก็ทุ่มทุนอย่างหนักเลยเพื่อสร้างโปรเจกต์ที่ชาวจีนเขาจะเรียกว่าปิงช่าง丝绸之路หรือแปลเป็นไทยก็จะได้ประมาณว่าเส้นทางสายไหมแห่งน้ำแข็งอะไรประมาณนั้นนะครับผม คืออยู่ๆขั้วโลกเหนือก็กลับมาเนื้อหอมซะงั้นนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าเมื่อขั้วโลกเหนือมันเนื้อหอมซะขนาดนี้เนี่ยไอ้ประเทศกรีนแลนด์ซึ่งก็มีเนื้อที่ได้แบบไหลไปอยู่ที่ขั้วโลกกว่าเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศแล้วนะครับมันก็กลายเป็นประเทศที่ได้เนื้อหอมตามไปด้วยนั่นเองที่ประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะพยายามเข้ามามีอิทธิพลในกรีนแลนด์นะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่กรีนแลนด์เนี่ยเขาอยากจะสร้างสนามบินขึ้นมารองรับอะไรนักท่องเที่ยวแบบนี้นะครับผมเนื่องจากว่าไอ้สนามบินส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในกรีนแลนด์แต่ก่อนหน้านั้นมานะมันจะเป็นสนามบินแบบรับเครื่องบินเล็กเครื่องบินส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยรัฐบาลของเขานะครับก็เลยแบบอยากจะสร้างขึ้นมาให้มันแบบใหญ่ๆหน่อยมารองรับจำนวนนักท่องเที่ยวอะไรที่อาจจะมาได้ในอนาคตนะครับผม แต่ประเด็นก็คือไอ้การจะสร้างสนามบินใหญ่เนี่ยอยู่ๆมันก็ไม่ใช่แบบจะเสกเพี้ยงขึ้นมาได้ใช่ไหมครับมันก็จำเป็นจะต้องมีงบในการลงทุนอย่างมหาศาลยังไงล่ะและในตอนนั้นนะครับก็เหมือนกับว่าแทบจะไม่มีประเทศไหนเลยนะที่อยากจะไปลงทุนกับกรีนแลนด์นะครับเพราะเขาก็มองว่าโอ้ไอ้ดินแดนน้ำแข็งกากๆแบบเนี้ยสร้างสนามบินไปจะมีใครเขาบินเข้ามาเหรอลงทุนไปไม่น่าจะคุ้มอย่างแน่นอนเลยนะครับผมเว้นเสียแต่พี่จีนนะครับผมที่ตอนนั้นเนี่ยจีนก็ได้มีการติดต่อเข้ามากับกรีนแลนด์ว่าอะกิงแลง เรียกจะสร้างสนามบินใช่ไหมเนี่ยอั๊วมีเงินกู้ในดอกเบี้ยที่แบบน่าสนใจมากจะให้ลื้อกู้เนี่ยลื้อสนใจจะกู้ไหมกู้เสร็จแล้วจะเอาไปสร้างสนามบินได้เลยแต่ถ้าว่าข้อแม้ในการจะรับเงินกู้ราคาที่น่าสนใจอันนี้นะพวกลื้อเนี่ยจำเป็นจะต้องให้อั๊วก็คือประเทศจีนนะครับได้ส่งคนเข้าไปสร้างสนามบินหมดเลยคือจีนเนี่ยจะส่งทั้งวิศวกรทั้งคนงานอะไรที่เป็นจีนเนี่ยเขาไปสร้างสนามบินยังกรีนแลนด์หมดเลยนะครับผมซึ่งทางฝั่งกรีนแลนด์เมื่อฟังไอ้ข้อเสนอนี้เนี่ยก็แบบไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมเพราะแบบเป้าหมายของกรีนแลนด์เนี่ยเขาก็แค่อยากจะให้มีสนามบินอะไรอยู่ก็พอแล้วนะครับหากแต่ว่าไอ้ประเทศที่ไม่โอเคแล้วก็สะดิดสะดิ้งในตอนนั้นเลยก็คือพี่มักกันครับ ที่พอพี่มักกันได้ข่าวว่าประเทศจีนเนี่ยจะมาลงทุนสร้างสนามบินอะไรในกรีนแลนด์แบบนี้ใช่ไหมความขนลุกสันหลังวูบมันก็แบบเกิดเข้ามาสู่อเมริกาเลยครับเนื่องจากอเมริกาเขารู้ว่าวิธีการหนึ่งที่จีนเนี่ยมักจะใช้ไปยึดไม่ใช่ยึดอะหรือว่าไปมีอำนาจเหนือดินแดนต่างๆแบบลับๆนะครับก็คือประเทศจีนเนี่ยจะใช้วิธีการในการเสนอเงินกู้ให้กับประเทศต่างๆครับแบบอยากจะกู้เงินอั๊วไหมพอกู้เสร็จแล้วจีนเป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมจีนก็จะมีอำนาจเหมือนกับมีอิทธิพลเหนือกับประเทศนั้นไปไกลๆนะครับผมที่พอประเทศเหล่านั้นไม่สามารถคืนเงินได้ละจีนนะครับก็จะใช้อิทธิพลนี่แหละบางทีก็เขาไปยึดสิ่งนั้นมาเลยเหมือนกับที่เขาเคยไปทำกับบางประเทศในแถบเอเชียใต้แอฟริกาหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรเทือกๆนี้นะครับผม ที่แบบบางที่จีนก็มีการไปยึดไอ้สิ่งที่ก่อสร้างนั้นขึ้นมาแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นฐานทัพทางการทหารอะไรของจีนเลยนะ นั่นแหละครับเมื่ออเมริกาได้สำเนียกเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้อเมริกานะครับไม่สามารถรอได้แล้วครับเพราะกรีนแลนด์เนี่ยมันต่างกับประเทศอื่นๆในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าแอฟริกานะที่ไอ้ส่วนนู้นๆอ่ะมันจะอยู่ห่างไกลกับอเมริกาเป็นลี้เป็นโยชน์ใช่ไหมแต่ว่าไอ้กรีนแลนด์เนี่ยมันจะตั้งอยู่ตรงเหนือกระบาลของอเมริกาเลยนะครับและเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าถ้าหากวันหนึ่งกรีนแลนด์มันเกิดไม่มีปัญญาจะจ่ายเงินกู้ให้กับจีนได้แล้วจีนมายึดสนามบินของกรีนแลนด์ไปหลังจากนั้นก็เอาสนามบินของกรีนแลนด์เนี่ยไปสร้างเป็นฐานทัพอาหารฐานทัพอากาศสงสัยอาจจะหิวมากเกินไป ไปสร้างเป็นฐานทัพอากาศของจีนแบบนี้นะครับอเมริกาเนี่ยก็หนาวเลยคือมันแบบมาอยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะครับผมดังนั้นเองเมื่ออเมริกาได้ทราบข่าวเกี่ยวกับดีลที่จีนจะทำกับกรีนแลนด์ได้ไม่นานนะครับผมอเมริกาเนี่ยก็มีการส่งคนของพวกเขานะครับให้บินตรงไปยังเดนมาร์กหรือว่ากึ่งเจ้าอาณานิคมของกรีนแลนด์เลยนะครับว่าแบบ เดนมาร์กหรือไปล้มโต๊ะการเจรจาอะไรกับจีนแบบนี้นะด้วยเหตุผลเบื้องหลังอะไรก็ไม่ทราบนะครับผมแต่เอาเป็นว่าหลังจากที่อเมริกาเขาได้ไปเจรจากับทางเดนมาร์กเสร็จเนี่ยก็เหมือนกับว่า ดีลการสร้างสนามบินระหว่างกรีนแลนด์กับจีนเนี่ยมันก็ได้ถูกล่มลงไปนะครับผมแล้วเดนมาร์กเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นนายทุนคนใหญ่เลยที่ก็ได้เปย์เงินหนักๆให้กับการสร้างสนามบินครั้งนี้แทนคือเปย์ไปประมาณเกือบ2ใน3ของค่าสร้างสนามบินทั้งหมดนะครับผมแต่ถ้าว่าเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยจีนแกก็ไม่ยอมแพ้ไงมันก็มีบริษัทใหม่ๆจากจีนเนี่ยที่เหมือนจะไปทำข้อตกลงอะไรกับทางกรีนแลนด์อีกอย่างเช่นพวกบริษัทขุดเหมืองขุดสังกะสีอะไรแบบเนี้ยที่ตอนนั้นนะครับเขาก็มุ่งหน้าเข้าไปยังตอนเหนือของกรีนแลนด์แล้วก็บอกว่าเนี่ยว่าจะไปขอทำเหมืองอะไรนี้หน่อยนะครับแล้วก็เช่นเคยครับ พอตกลงอะไรเสร็จเรียบร้อยจนเกือบจะได้เซ็นสัญญากันแล้วนะครับอยู่ๆเนี่ยไอ้ทางเจ้าของของเหมืองเก่าซึ่งมีสัญชาติเดิมเป็นออสเตรเลียนะครับก็ได้ทำการเทดีลนี้กับจีนไปแล้วเขาก็ได้ไปรับเงินสนับสนุนมาอย่างมากมายจากอีกหนึ่งประเทศมาครับซึ่งเพื่อนๆทายกันออกไหมว่าไอ้ประเทศที่ว่าดังกล่าวเนี่ยมันคือประเทศไหนครับผม มันก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับที่ก็ได้จ่ายเงินสนับสนุนเป็นเงินมากกว่า650 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งแบบเราก็คงไม่น่าจะต้องสงสัยกันแล้วนะว่าใครกันหนอที่ได้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับผมหรือว่านอกจากนั้นมันก็จะมีการที่กรีนแลนด์เนี่ยได้ไปถอนใบอนุญาตในการขุดเหมืองต่างๆของจีนในหลายๆแห่งให้ออกไปจากกรีนแลนด์เลยนะครับผมและนอกจากนั้นยังไม่พอครับในระหว่างนั้นเองเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่อเมริกานะครับก็จะได้ส่งทูตเข้าไปเจรจาอะไรหลายๆอย่างอยู่กับกรีนแลนด์เลย คือมีแบบการกลับไปเปิดสถานกงสุลอเมริกาในกรีนแลนด์ที่เขาได้ปิดไปกว่าหลายทศวรรษนะครับให้กลับมาทำการได้ใหม่หรือมีแม้กระทั่งอเมริกานะครับมีความพยายามที่จะแบบซื้อกรีนแลนด์น่ะให้มาเป็นของอเมริกาเหมือนครั้งหนึ่งที่อเมริกาเนี่ยได้เคยซื้อ阿拉สกามาจากรัสเซียเลยนะครับที่ตอนนั้นเมื่อท่านประธานาธิบดีทรัมป์ได้พูดขึ้นมาว่าจะแบบซื้อกรีนแลนด์คนอเมริกาต่างๆนะครับเขามองแบบทรัมป์เป็นตัวตลกอะไรแบบนั้นนะครับผมแต่พอหลังๆมาเมื่ออเมริกาแบบเริ่มเห็นความเสี่ยงอะไรจากพวกจีนและพวกนี้เนี่ยอเมริกาก็แบบหรือว่าทรัมป์จะพูดอะไรมีเหตุผลแบบนี้ก็มีนะครับผมซึ่งแบบมันก็ทำให้เราเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วอยู่ๆทำไมกรีนแลนด์เนี่ยมันจะเนื้อหอมอะไรกันนักหนาล่ะทำไมสหรัฐเขาถึงอยากได้กรีนแลนด์มาจังนะครับแบบจีนแตะนิดแตะหน่อยอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะครับผมที่เหตุผลหลักๆเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็มีอยู่3ข้อนะครับผมซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยแอดก็ว่าเพื่อนๆน่าจะพอเดาออกกันแล้วแหละนั่นก็คือเหตุผลทางด้านยุทธศาสตร์การทหารอะไรนะครับผมที่แบบกล่าวมาด้านต้นเนี่ยมันก็เกี่ยวกับพวกการทหารทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับผม แต่ว่าไอเหตุผลที่2เนี่ยมันก็มาจากการที่โลกเราในยุคนี้นะครับมันได้เข้าสู่ยุคดิจิตอลยุคไฮเทคอะไรกันไงที่ไอการผลิตของดิจิตอลเครื่องใช้ gadget อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบคิดอยากจะเสกขึ้นมาก็บิบิดิบับบิดิบูเพียงขึ้นมาได้นะครับผม แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องใช้แร่ธาตุหายากอะไรต่างๆนานาเลย คือตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้แล้วใช่ไหมว่า จากแต่เดิมที่ทั่วโลกเนี่ยเคยขุดแต่จะหาน้ำมันน้ำมันน้ำมันนะ ในตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีข่าวของพวกหลากหลายประเทศที่เขาได้ขุดหาแร่ธาตุหายากพวกนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมเพราะว่ากันว่าไอ้พวกนั้นแหละ มันจะเป็นเหมือนกับทองคำขุมใหม่ที่ถ้าหากประเทศไหนได้มีแบบแหล่งแร่อะไรของตนเองเยอะนะ ก็จะรวยๆได้เหมือนพวกที่แบบขายน้ำมันในยุคนี้นะครับ นั่นเองมันก็เลยได้ทำให้มีหลากหลายประเทศเนี่ยเริ่มที่จะขุดลงดินกันแล้วนะครับ แล้วก็ไปแสวงหาดินแดนต่างๆที่เป็น virgin แบบไม่เคยโดนต่งโดนแตะอะไรมาอย่างมากมายกันเลย เพราะเขาว่ากันว่าไอ้ดินแดนที่ยังไม่เคยถูกมนุษย์ต่งแตะอะไรพวกนี้นะ มันน่าจะมีแบบแร่ธาตุอะไรพวกนี้อยู่ใต้ดินกันเยอะแยะนะครับ และกรีนแลนด์เนี่ยแหละก็คือหนึ่งในนั้น เพราะอย่างที่บอกใช่ไหมว่ากรีนแลนด์เนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาก็โดนแบบน้ำแข็งปกคลุมอะไรมากันอยู่นานมากเลยมนุษย์เนี่ยก็เลยแบบไม่ใช่จะไปทำอะไรแถวนั้นหรอก ประกอบกับว่าในตอนนี้นะครับมันก็มีปัจจัยโลกร้อนขึ้นมาไง ก็เลยได้ทำให้การขุดอย่างกรีนแลนด์เนี่ยมันทำได้ง่ายมากขึ้นอีกนะครับ คือพอโลกร้อนเสร็จเนี่ยไอ้น้ำแข็งต่างๆตรงบริเวณนั้นมันก็ละลายละลายลงใช่ไหมครับ คือจากที่แต่เดิมมนุษย์จะขุดไปแบบ10กว่าเมตรเพื่อต้องฝ่าน้ำแข็งไปเนี่ย มันก็อาจจะเหลือเพียงแค่แบบ 4-5 เมตรอะไรเท่านั้นมันก็ถึงพื้นดินที่มนุษย์จะเจาะลงไปได้แล้วนะครับ นั่นแหละเราก็เลยเห็นว่าในหลายๆ ครั้งที่จีนพยายามจะมาดิวทางด้านเหมืองอะไรกับกรีนแลนด์เนี่ยนะ อเมริกาก็ต้องเข้าไปแบบเตะตัดขาอยู่ตลอดเลยนะครับ และนอกจากนั้นเองไอ้เรื่องราวของโลกร้อนนี้เนี่ยมันก็ยังได้นำเราเข้ามาสู่สาเหตุที่ 3 ที่ทำให้ตรงบริเวณกรีนแลนด์และขั้วโลกเหนือเนี่ยมันดูเนื้อหอมขึ้นมาด้วยครับนั่นก็คือเส้นทางใหม่ในการคมนาคมทางน้ำนั่นเองนะครับผม เพราะแบบถ้าหากใครเคยไปเปรียบเทียบแผนที่ทางขั้วโลกเหนือเมื่อสัก 30 ปีที่แล้วกับทุกวันนี้นะ เราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันมีไอเนื้อที่ที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยได้ละลายลงไปเยอะมาก คือละลายลงไปจนกระทั่งทำให้การเดินเรือเนี่ยมันได้สะดวกขึ้นมา เพราะว่าปกติเวลาเขาจะเดินเรือผ่านน้ำแข็งใช่ไหมมันจำเป็นจะต้องเป็นเรือพิเศษที่แบบสามารถตัดน้ำแข็งได้นะ ซึ่งเรือสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาคงไม่ไปลงทุนอะไรพวกนี้หรอก แต่ทีนี้พอน้ำแข็งมันไม่มีแล้วเนี่ย เรือสินค้าต่างๆนะครับก็สามารถแล่นผ่านได้สบายเลยสิ นั่นแหละครับ มันก็เลยมีไอเดียว่าหลากหลายที่เนี่ยเขาอยากจะใช้ไอเส้นทางขนส่งสินค้าเนี่ยผ่านทางตอนเหนือของโลกแทนที่จะแบบไปเดินทางอ้อมโลกแบบเก่าแทนนะครับ ซึ่งมันก็จะประหยัดเวลากันได้มากเลย ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น แต่ก่อนเนี่ยถ้าหากจีนจะส่งของไปขายที่เม็กซิโกใช่ไหมจีนก็ต้องแบบเดินเรืออ้อมโลกไปในแนวขวางนะแต่ถ้าหากไอเส้นทางทางเหนือมันเปิดขึ้นมานะครับ จีนก็อาจจะมีแบบเส้นทางการเดินเรือใหม่คือเดินพุ่งขึ้นไปทางเหนือแล้วก็อ้อมไปยังอเมริกาลงไปยังเม็กซิโกอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่เมื่อเส้นทางมันลัดลงแบบนี้ มันก็ทำให้ต้นทุนในการส่งสินค้าของจีนเนี่ยได้ถูกลงไปอีกทำให้ของจีนได้ขายถูกลงไปอีก นอกจากนั้นเองก็ยังไม่ได้พูดถึงผลประโยชน์ต่างๆ ที่ชาติพันธมิตรของจีนอย่างรัสเซียเนี่ยจะได้รับนะครับ เนื่องจากว่ารัสเซียก็มีท่าเรืออะไรอยู่ตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับผม ด้วยเหตุผลนี้เองแหละ มันก็เลยได้ทำให้ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ อเมริกาเนี่ยก็มีการพยายามไปแบบไปดึงกรีนแลนด์กับตรงขั้วโลกเหนือน่ะให้แบบมาเป็นของอเมริกาหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะว่าโลกเราในทุกวันนี้เนี่ยมันก็บ้าๆบวมๆแบบเดาอะไรกันไม่ถูกเลยนะครับผมเอาเป็นว่านั่นแหละครับ ถ้าหากเพื่อนๆมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจอยากจะให้แอดเล่านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อ และสำหรับใครที่มี fan art นะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary เช่นเคยนะครับผม และวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับ บ๊ายบาย